สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
มุมมองต่อเรื่องหนึ่งที่จะตามมาเสมอเวลาคนที่เป็นคนในวงการบันเทิง มีข่าวว่าทำความดี คือ สร้างภาพใช่ไหม
แรกๆก็สะท้อนใจนะ มันก็หนักๆใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำอ่ะ มันก็แค่ทำโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง อยากช่วยก็คืออยากช่วย
มันเริ่มจากเล็กๆที่เราทำนู่นทำนี่กันไปอ่า
ใช่ค่ะใช่ แต่ทีนี้เนี่ยทำไมต้องมองว่าเป็นการสร้างภาพ ทำไมว่าต้องมองว่าเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่น่าหมั่นไส้ แล้วบุ๋มไม่เข้าใจอะค่ะ คือข่าวที่ข่าวกุข่าว ข่าวเต้า ข่าวดาราอะไรขึ้นหน้าหนึ่ง คุณอ่านกันจริง คุณเชื่อกันจัง ทำไมที่ข่าวดีๆ ดาราทำกันจริงๆอะ ทำไมไม่ดูกันบ้าง
แล้วก็ไม่เชื่อด้วย
เออ
<laughs> กลับไม่เชื่อ
แล้วก็ไม่เชื่อกับ กับไม่เชื่อกันซะงั้นน่ะ ก็เลยไม่เข้าใจจะเสพข่าวแต่ข่าว
อ่า
ข่าวบันเทิงที่มัน มันไม่มีความจริง แล้วดาราก็ต้องออกมานั่งแก้ตัวกันแต่ละข่าวแต่ละข่าว แต่พอข่าวไอ้ดีๆอ่ะ ดูบ้างก็ได้ไหม ดูข่าวดีๆดารามันไม่คันหรอกมั้ง
อ่า แล้วแล้วตัวเราคิดยังไงกับเรื่องนี้ปลงหรือว่าอ่ะไม่เป็นไร
แรกๆก็มีแบบเฮ้ยอะไรจะขนาดนี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้แค่ด่าเปล่าๆนะ เอารูปตอนบุ๋มถ่ายชุดว่ายน้ำนู่นนี่นั่นเดินแบบเปิดหน้าอก หรือว่าตอนโดนช้อนหน้าอกด้านข้างอย่างเงี้ย
อืม
เอามาเขียนว่าเนี่ยเหรอคนรณรงค์ต่อต้านข่มขืน
อืม
ยอมรับนะว่าแรกๆก็ร้องไห้
ด้วยกรณีนั้นเหรอ
ทุกกรณี จริงๆบุ๋ม
อ๋อที่โดนมาจริงๆแอบร้องไห้เหรอเฮ้ยนี่ผมก็ไม่รู้นะเนี่ย
จริงจริงๆก็นั่งร้องไห้อยู่ที่บ้าน จริงๆบุ๋มร้องไห้อยู่ที่บ้าน
เหรอ
บุ๋ม บุ๋มเป็นคนเซนซิทีฟมากพี่ จริงๆแล้วอะ
เฮ้ยผมอุตส่าห์นึกว่าคุณผู้หญิงใจเพชร <laughs> จริงๆคนนอกคนนอกมองคนนอกมองใหญ่คนนี้ใจเพชรปากปากโลหะ
ถ้า ถ้า ถ้าจริงๆแล้ว เอ่อ เพราะว่าจำเป็นต้องให้เป็นภาพอย่างนั้น เพราะไม่งั้นอาจจะโดนหนักกว่านี้ เพราะว่าถ้าเกิดเขารู้ตัวว่า โอ๊ย ถ้าด่าอีนี่ไปเนี่ย อีนี่มันต้องสวนมาเนี่ย
ทีนี้เสียใจแน่
อีนี่มันต้องสวนแน่ๆเลย เอ้ยเลยอาจจะยั้งบ้าง
อ่า อ๋
อ๋อ อีนี่เอารูปกูขึ้น
อ
ขึ้น อินสตาแกรมแน่นอนเลย มันอาจจะยั้งบ้าง
อ่า
เออ แต่ แต่ถ้าเกิดมา อุ้ย ทำไปร้องไห้สมน้ำหน้า มันหนักกว่าเดิมอีกค่ะพี่ แต่แต่จริงๆผมร้องไห้จริงๆค่ะ
อ๋อเหรอเขาจะไม่ <laughs> เหรอ
ค่ะ
โอ้โห
ถึงขนาดที่ว่าคุณพ่อคุณแม่นั่งล้อมตัวหนูเลยนะ
อ่า
ทุกคนนั่งจับมือแบบ ขนาดเนี้ย
อ่า
เพราะว่าเราก็คิดว่า เฮ้ย ก็แค่ฉันก็ออกมาทำความดีอะ ทำไมต้องมานั่งด่ากันวะ ถ้าไม่เห็นด้วยกับการรณรงค์ล่ารายชื่อ แกก็ไปเก็บขยะหรือทำอะไรก็ได้ที่แกคิดว่าจะต่อต้านข่มขืน ก็ทำไปดิ ทำไมต้องมาอะไรกับเราอะ
อืม
ถ้าเกิดคุณคิดว่าการตัดกิ่งต้นไม้หน้าบ้าน มันเป็นการลดการข่มขืน คุณก็ทำของคุณไป
เนี่ยก็ปากอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ก็คุณก็ทำของคุณไปทีนี้จะมานั่งด่าฉันแต่คุณก็ไม่ทำอะไร
รับรองฉันจะไม่ไปด่าคุณเออ
อย่างเรื่องไอ้ ไอ้ที่ถอด เอ่อ เขาบอกว่าเนี่ยแต่งชุดว่ายน้ำข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อ่ามารณรงค์ทำไมแล้วรูปเธอเนี่ยแต่งตัวโป๊เปลือยอ่ะ
อ่า อ่า แต่งตัวโป๊เปลือยเป็นตัวยั่วยุ เขาใช้คำนี้กับหนูเลย
อ่า
ใช่ หนูก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะ นี่พูดแล้วของขึ้นเนาะ เลย แล้วก็
ว่าว่าอ่า
บุ๋มบอกขอโทษนะคะ ถ้าบุ๋มแต่งตัวยั่วยุ รูปชุดว่ายน้ำรุ่นนี่นั่นเนี่ยคุณไม่ต้องไปสรรหาภาพมานั่งเปรียบเทียบอะไรกันอย่างนี้หรอกไอ้ภาพนมด้านข้างชุดสีส้มอ่ะอุ้ย forward กันจริง แค่เห็นแค่นมครึ่งซีกตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก่อน
อ่า
body paint แก้ทั้งตัวทำไมไม่ตื่นเต้นน่ะ
คุณก็ทำมาแล้ว
ถ้ารูปก็ทำมาแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
ตอนท้องด้วยท้องป่องด้วยเออหรือตอนไม่ท้องใส่ชุดว่ายน้ำถอดครึ่งครึ่งเปิดหลังไม่หมดแล้วค่ะ
อ๋อตอนท้อง อันนั้นคืองานแฟชั่นของคุณไง
อันนั้นก็งานแฟชั่นหรือรูปไม่มีเดี๋ยวส่งซีดีให้
อย่าไปประชดเขาสิเดี๋ยวเขาเข้ามาลงจริงๆหรอก
ก็นี่ครับหนู ลงเลยลงเป็นแผงเลยหนูจะได้โปรโมทผลงานหนู แต่ทีนี้เนี่ยบุ๋มว่ามันเป็นความคิดที่โดนบิดเบือนมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
<laughs> ว่า
ว่าการข่มขืนเพราะโดนยั่วยุ แต่บุ๋มบอกว่าเมื่อคุณยั่วยุแล้วคุณก็หรือช่วยเหลือตัวเองไปกับรูปของบุ๋มก็ได้ แต่ไม่ใช่คุณจะมาข่มขืนเด็กคนละประเด็น
โอเคโอเคเข้าใจอันนี้ก็อันนี้ไม่เถียงไม่เถียง และและ ผมเดาว่ากรณีที่ผมได้เห็นมานะครับได้เห็นมาจากข่าวหรือจากเคยสัมภาษณ์ก็ตาม
ค่ะ
เหยื่อไม่เคยยั่วยุ
เหยื่อจริงๆไม่เคยยั่วยุค่ะแต่งตัวเรียบร้อยเด็กชุดนักเรียน
ครับ ทั้งนั้น
แล้วเด็กเนี่ยยั่วยุตรงไหน
ครับ ครับ
แล้วผู้ใหญ่ที่โดนเนี่ย
อ่ะอันนี้จึงเห็นด้วยอันนี้จึงเห็นด้วย
ค่ะ ผู้ใหญ่ที่ที่โดนเนี่ยก็ไม่ได้แต่งตัวยั่วยุเลย ก็ใส่ชุดทำงานธรรมดาปกติทั่วไป
ครับ ก็คือเหยื่อไม่ได้ยั่วยุเลย
ใช่ค่ะ ไอ้ที่ยั่วยุไม่ไม่ไม่ไปปั้มเขาด้วยค่ะ ก็เต็ม อาร์ ซี เอ เต็มอะไรกันไปหมดก็ไม่ไปกัน
<laughs> ไปต่อในกรณีต่อว่าแล้วถ้าเขามองว่าอ๋อที่ทำไปเนี่ยอีกหน่อยจะเล่นการเมืองใช่ไหมล่ะหรืออีกหน่อยจะทำอะไรเพื่อประโยชน์อะไรบางอย่างไหมล่ะอ่าเวลาได้ยินอย่างนี้ ว่ายังไง
มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้อะค่ะ เพราะคนทำงานหวังผลก็มีเยอะ
ค่ะ
แต่ ในสำหรับตัวบุ๋มแล้วเนี่ยก็ไม่เคยบอกใครว่าแต่ก่อนบุ๋มเองก็ทำงานการเมืองมาบ้าง อย่างเช่นตอนสมัยท่านทักษิณบุ๋มก็เป็นผู้ชำนาญการคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมของวุฒิสมาชิกค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
ค่ะ ของท่านอภิสิทธิ์ค่ะบุ๋มก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์บินไปเซ็นสนธิสัญญาที่อเมริกาใต้ค่ะ
ค่ะ
บุ๋มทำงานตรงนี้มานานแล้วแต่ทำงานในฐานะนักวิชาการพี่ดูบุ๋มจบโทสองใบ
อืม
cert แปดใบจบด็อกเตอร์ขนาดนี้ไม่ให้บุ๋มทำงานเพื่อประเทศชาติสักหน่อยเหรอให้บุ๋มนั่งตบนางเอกอย่างเดียวเหรอเอาจริงเหรอ
อืม ดีแล้วดีแล้วทำ
บุ๋มตบมือหนึ่งเลยนะ
ทำหลายอย่างพอแล้วพอแล้วพอแล้วทำไมคุณถึงทำไปแล้วกลับกลายเป็นเหมือนกับมีมีคนไม่ชอบขนาดว่าได้ข่าวว่าลูกสาวโดนขู่อะไรด้วย
เอออันนั้นบุ๋มว่ามันเป็นเพราะว่าเราไปยุ่งกับการค้ามนุษย์ค่ะพวกแม่แท็กหรือว่านายหน้าเขาเสียรายได้ค่ะเขาเสียผลประโยชน์
อ่า
แล้วก็มี การเอาแอบอ้างรถของบุ๋มอะค่ะรถเอาเอาป้ายทะเบียนมีทำสมุดเลยนะคะทำเล่มเลยนะคะแล้วเขาทำป้ายภาษีด้วยแล้วก็เอารถเนี่ยไประเบิดที่บิ๊กซีปัตตานีเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
อืม เป็นทะเบียนรถคุณ
ค่ะแต่ไม่ใช่รถบุ๋มค่ะรถบุ๋มยังจอดอยู่ที่รามอินทราค่ะเป็นการ discredit ค่ะเพราะว่าบุ๋มทำห้องเรียนทางไกลที่ภาคใต้ไงคะ
อ๋อโอ้โห
ทำขนาดนั้นเลยมีค่าหัว
แล้วแล้วคุณมีปฏิกิริยายังไงกับกรณีอย่างนี้ครับ
จริงๆแล้วคนที่เขาทำจริงเขาไม่ขู่ค่ะพี่
อ๋อ
พวกที่เป็นผู้ก่อการร้ายจริงๆเขาระเบิดเขาก็ระเบิดเลยอย่างที่เห็น
ครับ
เขาทำเขาทำเลยถ้าเขายิงเขายิงเลยค่ะ
อ่า
เขาคงไม่มานั่งขู่แค่นี้หรอกค่ะคือณตอนนี้พวกบรรดาค้ามนุษย์เขาก็จะรู้งานของเขาอยู่แล้วว่าบุ๋มไม่ไปแตะของเขา
อืม
แต่เมื่อคนไทยหรือว่าสาวไทยคนใดอยากกลับบ้านต้องได้กลับ
ต้องช่วย
ค่ะ
จะทำสิ่งนี้ไปจนวาระเมื่อไหร่มีเกษียณอายุไหม
คงไม่มีเกษียณอายุอะค่ะเพราะทำแล้วรู้สึกมีความสุข ทำแล้วรู้สึกว่าการที่เราได้เรียนมาสักขนาดนี้การเป็นดาราเป็นคนของประชาชนขนาดนี้เนี่ยแล้วพวกเราได้ทำงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอันช่วยเหลือคนได้จริงๆจังๆได้มากขนาดนี้ มันมีความสุขเหลือเกินค่ะพี่ เชื่อไหม อยู่ในวงการมาสิบห้าปีนะหนูไม่ถามของพี่นะว่ากี่ปี
เกิน
<laughs> คืออยู่ในวงการมาสิบห้าปีบางปีเนี่ยคิดแบบ
ค่ะ
เหนื่อยเหลือเกิน เกลียดข่าวอย่างนี้เหลือเกิน
ไม่อยากอยู่แล้วเว้ย
อยากหนี ไม่อยากอยู่แล้วเว้ยมันมีอะมีหลายเฮือกมาก
อ่า
แต่พอมาปีที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือคนได้ทำความดีได้อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึก เออเนาะการเป็นดารานี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
เราได้ใช้ประโยชน์ของการเป็น
แล้วการมีชื่อเสียงมันการประสานงานกับเจ้าหน้าที่การเข้าไปขอความช่วยเหลือหรือการเคลียร์งานต่างๆมันเร็วมากเลยค่ะพี่
และประโยชน์นี้ไม่ได้เพื่อเราด้วย
คือทำทำแล้วได้อะไรคือบุ๋มคิดว่าคนทำดีต้องได้ดี
อ่า
ดังนั้น เอ่อบุ๋มก็จะขอในส่วนของตามห้างร้านบริษัทต่างๆเนี่ยขอยามั่งองค์การเภสัชกรรมมั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาบริจาคมาดาราไปรับถึงที่เขาก็ได้ภาพ พี อาร์ ของเขาไป ซี เอส อาร์ องค์กรเขาไปตัวดาราเองก็ได้ภาพว่าเราได้ลงมือทำจริงๆเพราะเราลงพื้นที่จริงๆ
และผู้ผู้อยากได้ยาก็ได้รับยา
ตัวผู้ ผู้เดือดร้อนก็ได้รับความช่วยเหลือจริงๆมันมีแต่ดีอะค่ะผมก็เลยคิดว่าโอเคเมื่อมาด่าว่าสร้างภาพก็สร้างภาพดีๆไปภาพดีๆก็สร้างกันต่อไปสักวันหนึ่งเขาก็จะรู้เองว่าเราทำจริงแค่ไหนดังนั้นเมื่อเป็นดาราแล้วเมื่อได้ทำความดีขนาดนี้เนี่ยเรารู้สึกเออเนาะมันมีความสุขกับคำว่าคนของประชาชนจริงๆที่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชน
แปลว่าคำพูดในตอนต้นที่ผมได้ยินมาจากหลายๆคนบ่นกันว่า เมืองเราอยู่ยากขึ้นสังคมเห็นแก่ตัวตัวใครตัวมันมากขึ้นคุณคิดว่าเราจะไปสู่ภาวะนั้นไหมครับ
ถ้าเรายังมองว่าปัญหารอบด้านปัญหาใกล้ตัวปัญหาคนข้างบ้านจึงเป็นปัญหาของคนอื่น
อืม
ปัญหาฉันก็เยอะอยู่แล้ว
อืม
ตัวฉันก็ลำบากอยู่แล้วแล้วใครที่ทำอะไรไม่ถูกต้องนิดหน่อยเนี่ยก็ไปโมโหกันกลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างง่ายดายแม้กระทั่งแค่บีบแตรกันในถนน ไม่มีน้ำใจกันเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นปัญหาอย่างที่พี่ดูว่าค่ะต่างคนต่างอยู่ความเห็นแก่ตัวมันจะเกิดขึ้นจริงๆแต่ถ้าเกิดเราเริ่มเปิดใจเราเริ่มมีน้ำใจให้กับกันเราเริ่มทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้อย่างเช่นคอยเป็นหูเป็นตาให้กับคนข้างบ้านลูกหลานหายไปคอยแจ้งหน่อยคอยมองกันหน่อยว่ามันหายไปไหนอะไรยังไง มันจะกลายเป็นสังคมที่น่าอยู่มากขึ้นสักวันหนึ่งได้ค่ะ
เป็นได้ใช่ไหม
บุ๋มเชื่อว่ายังเป็นได้บุ๋มยังมองสิ่งดีๆในตัวมนุษย์อยู่ค่ะไม่งั้นบุ๋มคงไม่ทำความดีขนาดนี้หรอก
เราหวังว่าเรื่องราวของคุณบุ๋มเนี่ยจะทำให้ท่านผู้ชมทุกคนเชื่อ สิ่งที่คุณบุ๋มอยากเห็นและเชื่อว่าจะเกิดเนี่ยจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อพวกเราทุกคนเชื่อแบบเดียวกัน ว่ามันได้ ถ้าเราคิดว่า ไม่เป็นหรอกมันเละแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละก็อยู่กันไป มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่เชื่ออย่างนั้น เราเชื่อมันดีกว่าเดิมได้ ด้วยวิธีคิดแบบคนไทยที่มีจิตใจต่อผู้อื่น บรรพบุรุษเราเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
และเราก็เชื่อว่าลูกหลานเราก็จะต้องเป็นแบบนั้นเช่นกัน ไม่จำเป็นว่าคุณจะเป็นใครก็ตามทำอาชีพอะไรก็ตามรวยหรือจนก็ตาม คุณออกไปทำอะไรสักอย่างเพื่อคนอื่นได้ คุณออกไปพูดอะไรสักอย่างเพื่อคนอื่นได้ คุณออกไปยิ้มให้คนอื่นก็ได้ ทั้งหมดก็จะทำให้สังคมของเราดีขึ้น ขอบคุณมากครับคุณบุ๋มครับ
ขอบ
ขอให้องค์กรตั้งใจทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับนี่คือเรื่องราวตอนที่หนึ่งของรายการเจาะใจนะครับ เรามีช่องทางในการติดต่อกันสำหรับคนทุกคนที่อยากจะทำอะไรเพื่อสังคมนะครับ เรามี Facebook และ ไอ จี ของรายการเจาะใจ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ส่งความช่วยเหลือกันได้ ขอความช่วยเหลือกันได้ ลองติดต่อกันเข้ามานะครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับคอลัมนิสต์ของเราครับ
ส่วนใหญ่นะรักครั้งแรกจะไม่ใช่เป็นรักครั้งสุดท้ายเออผมว่าการมีเฮียในชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องดีนะเออ
อ่า
อย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้รู้ไปหมดทุกอย่างหรือเก่งหมดทุกอย่างเราก็เป็นไอ้ตี๋คนหนึ่งอะนะครับ